สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ระหว่างเดินทาง ขอคุย บ้านๆ กับทุกคนหน่อยก็แล้วกันเนาะ คุยบ้านๆเป็น อี พี ที่ หนึ่งห้าศูนย์ มีประเด็นสำคัญ ประเด็นแรกก็คือเป็นคำถาม ไปถึงคุณจตุพรพรหมพันธุ์ ในเหตุที่เกิด การสลายชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม น่ะ จริงๆเรื่องนี้ เราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดฮะ แต่ว่าครั้งนี้ขอพูดเป็นครั้งที่สองก็แล้วกัน การที่ออกมาชุมนุมนั่นน่ะ ครั้งกระนั้นน่ะ ปีห้าสาม แล้วก็มีการสลายการชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นน่ะ เงื่อนไขในการชุมนุมก็คือ การจัดตั้งรัฐบาลของนายกอภิสิทธิ์ไม่ชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยที่สะท้อนถึง อำนาจของประชาชนที่เลือกตั้งสสกันขึ้นมา ก็มีการชุมนุมกันขนาดใหญ่ ช่วงนั้น เราก็เป็นคนหนึ่งที่ ไปในนามของตัวเองไปจัดรายการวิทยุ เพราะว่า ไปกระจายหลักยึดมั่นคือระบบประชาธิปไตย เป็นอนุรักษ์นิยมที่นิยมในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข เพราะฉะนั้นระบบเผด็จการ เราไม่ยืนอยู่ด้วยอยู่แล้วยืนอยู่บนหลักระบบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข เงื่อนไขชอบธรรมในการ ชุมนุมนั้นก็คือ การจัดตั้งรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ ไม่มีความชอบธรรม ตามระบบการปกครอง ที่เป็นไปตามลัทธิประชาธิปไตยนะนะ ถูกกล่าวหาว่าจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนะ แล้วก็ เมื่อมีความชอบธรรมในการชุมนุมแล้วข้อเรียกร้องก็มีความชอบธรรมด้วยก็คือให้ยุบสภาเพื่อ คืนอำนาจให้ประชาชนตัดสิน ว่า การดำเนินงานการเมืองและการ ปกครอง ของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะ ชอบด้วยลัทธิประชาธิปไตยหรือไม่ ก็คือเจ้าของอำนาจประชาชนเห็นว่ายังไง เพราะฉะนั้น เงื่อนไขในการชุมนุม ก็ชอบธรรม และข้อเรียกร้อง ให้ยุบสภาคืนอำนาจก็ชอบธรรม ก็มีการชุมนุมกันมา ในที่สุดด้วยความชอบธรรมทั้ง เงื่อนไขในการชุมนุมและข้อเรียกร้องในการชุมนุมนั้นนะ มีความชอบธรรมสูง จากการเจรจาซึ่งเราไม่ได้อยู่ในวงด้วยนะ ในที่สุด รัฐบาลที่นำโดยนายกอภิสิทธิ์เนี่ย ก็บอกว่าเอาละตกลงจะยุบสภา ตกลงจะยุบสภา เราจำไม่ได้ว่าตกลงจะยุบสภา เดือนเดือนอะไรอ่ะ ถัดจากพฤษภาก็อีก สองสาม เดือนเราจำไม่ได้ว่าเดือนอะไร แต่ว่ากำหนดเดือนวันเวลานอแน่นอนว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ ตรงนี้ ที่เรา นำเสนอผ่านรายการวิทยุก็บอกแล้วว่าทาง รัฐบาลที่นำโดยนายกอภิสิทธิ์นะเขาปลดเงื่อนไขความไม่ชอบธรรม ทั้ง การชุมนุมและข้อเรียกร้องนะเขาปลดเงื่อนไขไปแล้ว เขาปลดเงื่อนไขมาหมดแล้วที่เขาไม่มีความชอบธรรมทั้งสองประการนะนะ แต่ปัญหาคืออะไร คือ ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มีการประชุมกันในส่วนของ ผู้นำนะ มีฝ่ายหนึ่งบอกว่า เขาปลดเงื่อนไขหมดแล้วนะ ก็รอว่าถึงวันโน้นน่ะ ที่เขารับปาก วันเวลานอว่าจะยุบสภาหากไม่ยุบ ความชอบธรรมในการชุมนุมของเราจะสูงยิ่งขึ้น นี่คืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือให้สลายการชุมนุมด้วยตัวเองก่อน แล้ววันที่รับปาก หากไม่ยุบสภา ความชอบธรรมในการชุมนุมขนาดใหญ่ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คืออีกฝ่ายหนึ่ง ที่เห็นว่าควรจะสลายการชุมนุมด้วยตัวเองไปก่อนแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ตามกระแสข่าวนั้นก็คือนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธุ์จริงไหมถาม ว่าให้ชุมนุมต่อให้ม้วนเดียวจบ และขณะนั้นจึงเป็นเหตุ ทำให้ผู้นำ สำคัญมากๆก็คือ ท่านวีระมุสิกพงศ์ บอกว่าถ้าจะเดินทางไปต่อเขาไม่เดินทางไปต่อ และจึงมีการตั้งมอตโต้ไงว่า มีการลงสถานีระหว่างทางไง เพราะชุมนุมต่อเพราะรัฐบาลเขาปลดเงื่อนไขความไม่ชอบธรรมเขาหมดแล้วนั่นน่ะ เมื่อชุมนุมต่อก็แสดงว่าเราเนี่ยเสียความชอบธรรมในการชุมนุมไงจึงก่อให้เกิดความชอบธรรมในการสลายการชุมนุมเนี่ย แต่ มีปัญหาเรื่องวิธีการสลายการชุมนุมน่ะชอบธรรมเป็นไปตามหลัก การสลายชุมนุมหรือไม่นั่นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ทว่า เงื่อนไขความชอบธรรมในการสลายชุมนุมนั้นนะเขามีความชอบธรรมเต็มเปี่ยมแล้ว เหลือแต่เพียงวิธีการการสลายชุมนุม ชอบธรรม ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง มันจึงถามคุณจตุพรว่าตกลงวันนั้นน่ะที่มีการสลายการชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคมปีห้าสามนั่นน่ะ และทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากบาดเจ็บก็เยอะ จริงๆเกิดจากใคร เกิดจากการยืนยันว่าจะชุมนุมกันต่อหรือเปล่าเรามองว่าใช่แน่นอน และอีกประการหนึ่งก็คือ วิธีการสลายชุมนุมนั้นชอบหรือเปล่า มันจึงมีสองส่วนที่เรามองว่าจะต้องตรวจสอบแต่ขณะนี้เรามองว่าเงื่อนไขในการชุมนุมนั้นเสียความชอบธรรม จึงมีความชอบธรรมในการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่รัฐแต่วิธีการสลายการชุมนุมนั้นชอบธรรมหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง จึงถามคุณจตุพรว่าตกลง คนที่ก่อให้เกิดเรื่องในพฤษภาคมปีห้าสามนะ ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือคุณจตุพรและพวกหรือเปล่า ต้องถาม เพราะเรื่องนี้ปิดประเด็นกันมานาน และขณะนั้นเราจัดรายการวิทยุ เราก็บอกว่า ยืนยันชัดเจนว่าควรจะต้องสลายการชุมนุมด้วยตัวเองก่อนแล้ว นี่เป็นประเด็นแรกที่อยากจะบอก ทำไมจึงต้องบอกมาบอกเป็นครั้งที่สอง ก็เพราะว่าทนไม่ได้กับพฤติกรรมของคุณจตุพร ตกลงอุดมการณ์ของคุณคืออะไร ตกลงวันนั้นน่ะที่คุณนำการชุมนุมนั่นน่ะอุดมการณ์คุณประชาธิปไตยจริงหรือไม่ จึงเป็นเหตุที่เราจะต้องตั้งคำถามครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เราตั้งคำถามใน คุยบ้านๆเรามารอบหนึ่งแล้วครั้งที่แล้ว และความเห็นครั้งแรกก็คือตอนจัดรายการวิทยุในขณะที่ช่วงเวลาเกิดเหตุนั่นแหละ และประเด็นต่อไปคือประเด็นในปัจจุบัน เรื่องการที่ กัมพูชาก่ออาชญากร ก่ออาชญากรรม ผู้รุกรานโดยอาชญากรคือคุณฮุนเซนและพวก ประเทศไทยจึงมีสิทธิ์ในการ ปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันตัวเองนะ แล้วก็มีข่าวเห็นบอกว่า มี มหาอำนาจภายนอก ไม่ว่าจีนไม่ว่าสหรัฐเข้ามายุ่มย่ามซึ่งกรณีแบบนี้เราพูดมานานแล้ว พูดมาตั้งแต่ทรัมป์ ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วถ้าจำไม่ผิดก่อนทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีก็พูด ว่าถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้วจะเกิดยังไง ไบเดนเกิดเป็นประธานาธิบดีแล้วจะเกิดยังไงก็พูดมาแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นนะ และเราก็พูดและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ไม่ว่ามหาอำนาจฝ่ายใด เขาก็ต้องการหาประโยชน์ในทุกพื้นที่ของโลกในเข้าตัวเองทั้งสิ้นนะ การจะหาประโยชน์จากภูมิภาคใดได้ก็ต้องให้ภูมิภาคนั้นน่ะ เช่นภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ก็ต้องให้ พลังอำนาจของภูมิภาคอาเซียนอ่อนแอ เมื่อภูมิภาคอาเซียนอ่อนแอไม่มีกำลังในการป้องกันตนเองแล้วเนี่ยมหาอำนาจตะวันออกและตะวันตกจึงเข้ามาแย่งชิงเหยื่อ เหยื่อก็คือภูมิภาคอาเซียนเนี่ย เท่านั้นเองอ่ะ เป็นปกติเพียงแต่ว่า คนในภูมิภาคจะต้องรู้เท่าทัน วันก่อนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเราไลฟ์สดในช่องของโค้ชพล เราก็เอาข่าวเล็กๆมาว่า มีสายลับอิสราเอล เข้าไปยุ่มย่ามในมาเลเซีย แล้วอีกไม่กี่วันมาเลเซียก็มีการจัดชุมนุมขับไล่ นายกมาเลเซียที่มีเป้าหมายจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าสร้างภูมิภาคอาเซียนให้สามัคคีเข้มแข็ง โดยมีหัวหอกสำคัญก็คือที่ปรึกษาคนหนึ่งก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร นั่นคือทำให้ภูมิภาคอาเซียนแข็งแรง เมื่อภูมิภาคอาเซียนแข็งแรงเนี่ยไม่ว่าหมาป่ามันจะมาจากตะวันตกหรือตะวันออกมันก็เข้ามาขย่ำไม่ได้แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อไง พูดง่ายๆการทำให้ภูมิภาคอาเซียนอ่อนแอเนี่ยเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของหมาป่าตะวันออกและตะวันตก เมื่อเหยื่อป้องกันตัวเองไม่ได้แล้วหมาป่าตะวันออกตะวันตกจึงมาพันตูกันว่าใครจะได้เหยื่อ หรือใครได้เหยื่อมากน้อยกว่ากันแค่ไหนเผลอๆก็ win-win sum game ได้ซ้ำแบ่งเหยื่อกัน หมาป่าตะวันออกตะวันตกไม่ต้องขัดกันจมเขี้ยวให้บาดเจ็บกัน นั่นคือภูมิภาคอาเซียนและ ในภูมิภาคอาเซียนประเทศหนึ่งที่เป็นแม่งานสำคัญคือประเทศไทย หากขาดความสามัคคีไม่แข็งแรง ก็ตกกลายเป็นเหยื่อเหมือนกัน ป้องกันตัวเองไม่ได้เป็นเหยื่อทั้ง ในส่วนของ หมาป่าจากตอนออกหรือตะวันตกก็ตาม ที่เป็นห่วงก็คือ ผู้ที่ไป เสนอการวิเคราะห์ การเสนอข่าวข้อเท็จจริงไม่มีปัญหาอะไรตรวจสอบว่าเป็น ข้อมูลจริงหรือไม่แค่นั้นเป็นหน้าที่ แต่ที่ห่วงก็คือนักวิเคราะห์นั่นนะ ก็ต้องให้รู้จริง เห็นบางคน สถาปนาตัวเองหรือใครสถาปนาตัวเองก็ตามแต่เป็นนักวิเคราะห์ มีความชำนาญการด้านการทหารและความมั่นคงทั้งภายในระหว่างประเทศ แต่ไม่รู้ใครส่งเอกสารมาให้ คำว่าปืนคอเนี่ย อ่านก็เออก็อักปืนคอจุด เรายิ้มมุมปากเลย <laughs> นักวิเคราะห์การทหารและความมั่นคงอ่านว่าปืนคอจุดไม่ใช่ ปืนคอ อย่างตรงนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย แต่ไปสถาปนาตัวเองว่าเป็นผู้ที่ความรู้ความชำนาญวิเคราะห์ทั้งการทหารและความมั่นคง บางคนนะบางคน แล้วก็ประการสุดท้าย ที่เห็นก็คือเป็น YouTube สั้น คุณจักรภพเพ็ญแข ไป กล่าว ไปกล่าวกวาดเลย เหมือนเหมารวมอะ ว่าคนที่มีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมเนี่ย ไม่เป็นมิตรกับประชาธิปไตยทำนองนั้นน่ะ ลองไปตรวจสอบกันดูฝากไปถึงคุณจักรภพ อนุรักษ์นิยม มีอนุรักษ์นิยมกลุ่มใหญ่มากๆเป็นแบบเราเนี่ยที่นิยมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่อนุรักษ์นิยมกลุ่มเล็กๆที่ทำนาบนหลังคนนั่นน่ะเขานิยมในระบบเผด็จการ อย่าผลักอนุรักษ์นิยมที่นิยมในในประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุขเนี่ยไปเป็นศัตรูกับฝ่ายประชาธิปไตย หนึ่งในนั้นคือเรา โอเคทุกคนโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ